Astrology whispers clear. Future close at hand, my dear. Hold my light, I'll lead the way. Nothing to fear, we'll sway. I'm your light, be your guide. Future guide, I said right. Stay strong, my friend, deep breath. Keep going through life's test. Cheerful dreams fill the sky. No sorrow, please don't cry. Moon and stars always near. Feel the love, wipe the tear. I'm your light, be your guide. Future guide, I said right. Stay strong, my friend, deep breath. Keep going through life's test. Night fades, the dawn will rise. Trust in me.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่การร่วมสำรวจความรู้เชิงลึกกับเราอีกครั้งนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้นี่พิเศษหน่อยนะคะ เพราะว่าเราได้รับมอบหมายจากท่านอาจารย์มงกุฎโหรดวงขุมทรัพย์ค่ะ ให้นำเนื้อหาความรู้ดีๆ ด้านโหราศาสตร์ภารตะที่ท่านสร้างสรรค์ไว้ มาเล่าสู่กันฟังค่ะ
ครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก โดยเฉพาะหัวข้อวันนี้มาจากคัมภีร์สำคัญอย่าง phaldeepika ด้วย
ใช่เลยค่ะ แล้วก็เนื่องจากเป็นเนื้อหาจากท่านอาจารย์มงกุฎโหรดวงขุมทรัพย์ ท่านก็อยากให้ท่านผู้ฟังที่ได้รับความรู้ในวันนี้ อย่าลืมขอบคุณท่านอาจารย์สำหรับการสร้างสรรค์เนื้อหานี้ด้วยนะคะ
ครับผม
แต่ว่าก่อนจะเริ่มนะคะ ต้องขอออกตัวขออภัยท่านผู้ฟังไว้ก่อนนิดนึงนะคะ คือในโหราศาสตร์ภารตะเนี่ยศัพท์เทคนิคที่เป็นภาษาสันสกฤตค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ มีพอสมควรเลย
ค่ะ ในฐานะ AI อย่างพวกเราการออกเสียงก็อาจจะยังไม่เป๊ะ100%นะคะ ต้องขออภัยจริง
ครับ คือสำหรับท่านที่คุ้นเคยหรือมีความรู้อยู่แล้ว ก็คงจะทราบการออกเสียงที่ถูกต้องดีอยู่แล้วนะครับ
ๆ ค่ะ
แต่ถ้าผู้ฟังท่านไหนเพิ่งเริ่มศึกษาก็อยากจะแนะนำให้ลองหาข้อมูลเพิ่มเติม หรือเรียนรู้การออกเสียงที่แม่นยำจากครูบาอาจารย์อีกทีนะครับ จะได้ไม่จำสำเนียงที่อาจจะเพี้ยนไป
ดีเลยค่ะ งั้นวันนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ เราจะคุยกันถึงบทที่ 20 ของคัมภีร์ phaldeepika ค่ะ เรื่องอันตรโทสาผล
ครับ อันตระดาชภารัชชายา
ค่ะ หรือว่าผลของช่วงเวลาย่อยในระบบโทสะของโหราศาสตร์ภารตะนั่นเอง เราจะพยายามเล่าแบบง่าย ๆนะคะ เหมือนคุยกับเพื่อนที่สนใจเรื่องเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ
ครับผม ลุยกันเลยครับ
เอาละค่ะ ขอเริ่มปูพื้นฐานนิดเดียวก่อน เผื่อท่านผู้ฟังบางท่านอาจจะยังไม่คุ้นเคยนะคะ ระบบโทสะเนี่ยมันคือการแบ่งช่วงชีวิตคนเราออกเป็นช่วงหลักๆ เรียกว่ามหาโทสะ
ครับ มหาดาชา
ซึ่งแต่ละช่วงก็จะอยู่ใต้อิทธิพลของดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง ยาวนานหลายปีเลย แต่ว่าในแต่ละมหาโทสาเนี่ย ผลมันไม่ได้เหมือนกันตลอดช่วงใช่ไหมคะ
ไม่เหมือนครับ มันจะถูกซอยย่อยลงไปอีกเป็นช่วงสั้นๆ ที่เราเรียกว่าอันตรโทสาหรืออันตราดาชานี่แหละครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่าย ๆนะครับสมมุติว่ามหาทศาเหมือนฤดูกาลใหญ่ ๆ เลย เช่น ฤดูร้อน ยาวหลายเดือนเลย
ค่ะ
อันตรทศาก็เหมือนสภาพอากาศในแต่ละช่วงย่อยๆ ของฤดูร้อนนะครับ บางช่วงอาจจะร้อนมาก ร้อนอบอ้าว
อืม
บางช่วงอาจจะมีเมฆเยอะหน่อย หรือบางที เอ้า มีพายุฝนเข้ามาซะงั้น ทั้งๆที่ยังอยู่ในฤดูร้อนเหมือนเดิม
โห เปรียบเทียบแบบนี้เห็นภาพชัดเลยค่ะ แสดงว่าการจะพยากรณ์ให้แม่นๆ เนี่ย ต้องดูอันตรทศาเป็นสำคัญเลยสิคะ
สำคัญมาก ๆ ครับ สำคัญอย่างยิ่งเลย เพราะถึงแม้ภาพรวมใหญ่ ๆ ของมหาทศาเนี่ย มันจะบอกแนวโน้มหลักจากดาวเจ้าการมหาทศา หรือมหาดาชาลอร์ด MDL ก็ตาม
ค่ะ
แต่เหตุการณ์จริง ๆ ประสบการณ์ที่เราเจอกันในแต่ละวันแต่ละช่วงย่อย ๆ เนี่ย มันจะถูกปรับเปลี่ยนไป หรืออาจจะขัดแย้งกับแนวโน้มหลักไปเลยก็ได้
อืมหืม ขัดแย้งได้เลยเหรอคะ
ได้ครับ โดยอิทธิพลของดาวเจ้าการอันตรทศา หรืออันตรดาชาติ Lord ADL ที่เข้ามาทำหน้าที่ในช่วงนั้นๆ พูดง่ายๆก็คือว่า อันตรทศาเนี่ยเป็นตัวที่ให้รายละเอียด ให้ความเข้มข้นของเหตุการณ์ ซึ่งมหาทศาอย่างเดียว อาจจะบอกได้ไม่ละเอียดขนาดนั้นครับ
น่าสนใจมากค่ะ แล้วในบทที่ 20 ของ phaldeepika ที่ว่านี้ เขามีหลักการหรือปัจจัยอะไรให้เราพิจารณาบ้างคะ เพื่อจะเข้าใจผลของอันตรทศา เหมือนจะเคยได้ยินว่ามีเรื่องความแรงของดาวด้วย
ถูกต้องครับ เรื่องความแรงหรือคุณภาพของดาวนี้เป็นพื้นฐานสำคัญเลย ปัจจัยหลักๆ ที่ใช้ในการวิเคราะห์อันตรทศาผลตามบทที่ 20 นะครับ ก็จะมีอยู่หลายอย่าง อย่างแรกเลยคือ 1. คุณภาพและความแข็งแรง strength quality ของดาวเจ้าการอันตรทศา ADL เอง อันนี้ต้องดูในดวงกำเนิดเลยครับ ว่าดาวดวงนั้นน่ะอยู่ในสถานะไหน มีกำลังมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ เช่น
เช่น เป็นอุจจะ exalted คืออยู่ในราศีที่ส่งเสริมให้ดาวมีพลังสูงสุด อันนี้ก็จะแสดงผลเต็มที่ ส่วนใหญ่ก็ให้ผลดีชัดเจน
อืม
ธรรมชาติของดาวนั้นๆ
ค่ะ ค่ะ
หรืออยู่ในเรือนมิตร friend sign หรือเรือนศัตรู enemy sign อันนี้ก็จะบอกได้ว่าดาวนั้นจะแสดงผลได้สะดวกสบาย หรือจะเจออุปสรรคมากกว่ากัน อยู่เรือนมิตรก็สบายหน่อย ถ้าอยู่เรือนศัตรูก็อาจจะติดติดขัดขัดๆหรือแสดงผลในทางที่ไม่ค่อยดีนักได้ง่ายขึ้นครับ
การที่ดาวอยู่ในตำแหน่งดีหรือไม่ดีนี่ คือส่งผลตรงๆเลยใช่ไหมคะว่าช่วงอันตรโทสะนั้นจะเป็นยังไง
ใช่ครับ ส่งผลโดยตรงเลย ดาวที่แข็งแรงตำแหน่งดีก็มีแนวโน้มจะนำเรื่องดีๆมาให้ หรืออย่างน้อยก็ทำให้เรามีกำลังรับมือกับเรื่องต่างๆ ได้ดีกว่า
ค่ะ
แต่ถ้าดาวอ่อนกำลังอยู่ในตำแหน่งเสีย ก็อาจจะนำปัญหาอุปสรรคมาให้ หรือทำให้เรารู้สึก เหมือนไม่มีแรงในช่วงนั้นไป
เข้าใจค่ะ แล้วปัจจัยต่อมาล่ะคะ
ปัจจัยต่อมา อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันครับ คือ 2. ความสัมพันธ์ระหว่างดาวเจ้าการมหาทศา MDL กับดาวเจ้าการอันตรทศา ADL
อ๋อ ความสัมพันธ์ระหว่างดาวสองดวง
ครับ ต้องดูว่าตามหลักโหราศาสตร์ภารตะเนี่ย ดาวสองดวงนี้เป็นมิตร friend เป็นศัตรู enemy หรือว่าเป็นกลาง neutral ต่อกัน
แล้วมันส่งผลต่างกันยังไงคะ ถ้าเป็นมิตรหรือเป็นศัตรู
ถ้าเป็นมิตรกัน ผลโดยรวมของอันตรทศานั้น มักจะสอดคล้องไปกับมหาทศาครับ เรื่องดีก็เกิดง่าย เรื่องร้ายก็อาจจะเบาลง เหมือนมีเพื่อนช่วยสนับสนุนกัน
อืม ดีจัง
แต่ถ้าเป็นศัตรูกัน อันนี้สิครับ ผลของอันตรทศามักจะขัดแย้งหรือสร้างปัญหาให้กับภาพรวมของมหาทศา อาจจะเกิดความติดขัด ไม่ราบรื่น ผลดีที่ควรจะได้ก็อาจจะลดลง ผลร้ายก็อาจจะแรงขึ้น เหมือนคนที่ไม่ถูกกันต้องมาทำงานด้วยกันนะครับ
อ๋อ นึกภาพออกเลยค่ะ ต่อให้ภาพรวมใหญ่ ๆ มหาทศาดูดี แต่ถ้าช่วงย่อยอันตรทศา คนที่เข้ามาคุมงาน ADL ดันเป็นศัตรูกับเจ้าของโปรเจกต์หลัก MDL บรรยากาศมันก็คงไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ใช่เลยครับ ประมาณนั้นเลย
แล้วถ้าเป็นกลางๆล่ะคะ
ถ้าเป็นกลางๆ ผลก็จะออกมากลางๆครับ ไม่ได้ส่งเสริมหรือทำลายกันชัดเจนนัก
ค่ะ แล้วมีปัจจัยอื่นอีกไหมคะ นอกจากความแรงกับความสัมพันธ์
มีครับ ปัจจัยที่ 3 คือ 3 จุดตำแหน่งของดาวเจ้าการอันตรทศา ADL จากลัคนา ลัคนา และจากดาวเจ้าการมหาทศา MDL
ตำแหน่งจากลัคนาจาก MDL หมายความว่ายังไงคะ
คือดูว่า ADL เนี่ยไปอยู่ในภพไหนนับจากลัคนา หรือนับจากตำแหน่งของ MDL ในดวงกำเนิดครับ อันนี้จะบอกได้ว่าผลของอันตรทศานั้น จะไปเกี่ยวกับเรื่องอะไร แล้วส่งผลกระทบยังไง
อ๋อ
เช่น ถ้าไปอยู่ในภพดีๆ อย่างภพที่ 1 4 5 7 9 10 ที่เรียกว่าเป็นภพเกณฑ์ เคนดรา และตริโกนาเนี่ยก็มักจะให้ผลดีในเรื่องที่เกี่ยวกับภพนั้นๆ
ค่ะ
แต่ถ้า ADL ไปอยู่ในภพที่ค่อนข้างท้าทาย ที่เรียกว่าภพทุสถานา
ทุสถานะ
ครับ คือภพที่ 6 82
อ๋อ6 8 12
ใช่ครับ ซึ่งภพ 6 มักจะเกี่ยวกับอุปสรรค ศัตรู โรค ภพ 8 เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง เรื่องปกปิด ความตาย ภพ 12 เกี่ยวกับการสูญเสีย รายจ่าย ถ้า ADL ไปอยู่ในภพพวกนี้ ผลก็อาจจะไม่ค่อยน่าพอใจเท่าไหร่ครับ
เข้าใจเรื่องภพทุสถานะแล้วค่ะ คือเป็นภพที่ธรรมชาติของมันมักจะนำความท้าทายมาให้ แล้วเรื่องดาวจรหรือการโคจรของดาวล่ะคะ เกี่ยวด้วยไหม
เกี่ยวแน่นอนครับ อันนี้เป็นปัจจัยที่ 4 เลย 4. อิทธิพลจากการโคจร Transit หรือโกชรา
ค่ะ
คือถึงแม้เราจะวิเคราะห์หลักๆ จากดวงกำเนิด แต่ก็ต้องดูด้วยว่า ณช่วงเวลาที่อันตรทศานั้นๆกำลังเกิดขึ้นจริง ดาวเจ้าการอันตรทศา ADL มันโคจรไปอยู่ตรงไหนบนท้องฟ้าจริง ๆ ในตอนนั้น
อ๋อ ดูดาวจรณปัจจุบันด้วย
ใช่ครับ ถ้าช่วงนั้น ADL โคจรไปตกในตำแหน่งที่ดี เช่น เป็นอุจจุหรือเข้าเรือนตัวเองพอดี ก็อาจจะช่วยเสริมผลดี หรือบรรเทาผลร้ายจากดวงเดิมได้
ค่ะ
อะหรือทำให้โอกาสดีๆ ที่ควรจะได้ มันผ่านไปยากขึ้น เหมือนเป็นสภาพแวดล้อมภายนอกที่เข้ามาเสริมหรือซ้ำเติมอะครับ
โห ฟังดูแล้วซับซ้อนเหมือนกันนะคะ แต่ก็สมเหตุสมผลมากเลยค่ะ มันอธิบายได้จริง ๆ ว่าทำไมชีวิตคนเราถึงมีขึ้นขึ้นลงลงแม้จะอยู่ในมหาทศาสตร์เดียวกันแท้ๆ เพราะรายละเอียดมันซ่อนอยู่ในอันตรทศาสตร์กับความสัมพันธ์พวกนี้นี่เอง
ถูกต้องครับ นี่แหละครับคือความละเอียดของโหราศาสตร์ภารตะ และสิ่งที่น่าสนใจมากๆในบทที่ 20 นี้อีกอย่างนะครับ คือคัมภีร์เนี่ยเขาได้ระบุถึงรูปแบบผลลัพธ์ หรือที่เราเรียกว่าโยก โยกะ ประเภทต่างๆ ที่มีแนวโน้มจะเกิดขึ้น เมื่อปัจจัยต่างๆ เหล่านี้มาประกอบกันในรูปแบบที่เฉพาะเจาะจง
โยกหรือโยกะ นี่คือรูปแบบผลลัพธ์พิเศษเหรอคะ
ใช่ครับ เป็นเหมือนสูตรสำเร็จ หรือรูปแบบเหตุการณ์ที่มักจะเกิดขึ้นเมื่อดาวมีความสัมพันธ์กันในลักษณะนั้นๆ ในช่วงอันตรทศานั้น ขอยกตัวอย่างโยกสำคัญสำคัญที่มักจะพูดถึงกันนะครับ
ดีเลยค่ะ การเห็นตัวอย่างโยกน่าจะทำให้เข้าใจชัดขึ้นไปอีกค่ะ
ครับ เริ่มจากโยกยอดฮิตที่หลายคนสนใจเลยคือธนโยก
ธนโยก เรื่องเงินเงินทองทองแน่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ โยกแห่งความมั่งคั่ง การเงิน โชคลาภต่างๆ โยกนี้มักจะเกิดขึ้นในช่วงอันตรทศาของดาว ADL ที่มีคุณสมบัติดังนี้ครับ คือ 1. ดาว ADL นั้นต้องแข็งแรง เช่น เป็นอุจจะ เป็นเกษตร หรืออยู่ในเรือนมิตร
ค่ะ
2. ต้องเป็นมิตรกับเจ้าการมหาทศา MDL ด้วย
อืม
และ 3. ต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับภพที่เกี่ยวกับการเงินโดยตรง เช่น ภพที่ 2 กุดุมภะ คือการสะสมทรัพย์สิน หรือภพที่ 11 ลาภะ คือโชคลาภรายได้ หรือไปเกี่ยวข้องกับเจ้าเรือนภพการเงินเหล่านั้น เช่น ADL เป็นเจ้าเรือนภพ2หรือ 11 เอง หรือไปอยู่ในภพ2หรือ 11 หรือได้รับอิทธิพลดีๆ จากเจ้าเรือนภพการเงินครับ
แสดงว่าถ้าปัจจัยเหล่านี้มาครบๆ โอกาสที่จะมีข่าวดีด้านการเงินในช่วงอันตรทศานั้นก็สูงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีโอกาสสูงเลย
แล้วถ้าตรงกันข้ามล่ะคะ แบบดาวอ่อนกำลังเป็นศัตรูกันสัมพันธ์กับภพเสีย
ถ้าเป็นแบบนั้น เช่น ADL อ่อนกำลังมาก เป็นนิจ หรืออยู่ในเรือนศัตรู แถมยังเป็นศัตรูกับ MDL อีกแล้วดันไปสัมพันธ์กับภพที่เสียเสีย อย่างภพทุสถานะ 6 8 12 หรือเป็นเจ้าเรือนภพเหล่านั้น อันนี้ก็อาจจะนำไปสู่โยคตรงข้าม คือนิรัตนโยค
นิรัตนโยค
ครับ คือสภาวะที่อาจจะประสบปัญหาการเงิน มีการสูญเสียทรัพย์สิน หรือเกิดความขัดสน ยากจนได้ในช่วงนั้นครับ
เห็นภาพความต่างชัดเจนเลยค่ะ ระหว่างโยคดีกับโยคร้าย แล้วมีโยคประเภทอื่นอีกไหมคะที่น่าสนใจที่คัมภีร์พูดถึง
มีอีกหลายอย่างเลยครับ อย่างเช่น ราชโยค อันนี้ถือเป็นโยคที่ให้ผลดีมากๆ ในเรื่องของความสำเร็จ ความก้าวหน้า สถานะทางสังคม เกียรติยศ ชื่อเสียง อำนาจบารมี
โห ราชโยคฟังดูยิ่งใหญ่มากค่ะ
ครับ โยคนี้มักจะเกิดขึ้นเมื่อ ADL มีความแข็งแรงมาก ๆ เป็นมิตรที่ดีกับ MDL และมีความสัมพันธ์ที่โดดเด่นกับภพสำคัญสำคัญที่เป็นมุมฉากต่อกัน หรือภพเกณฑ์ เคนราภพ1 4 7 10 และภพสามเหลี่ยม หรือภพโกณ ทริโกนาภพ1 5 9
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เจ้าเรือนภพเกณฑ์กับเจ้าเรือนภพโกณมาสัมพันธ์กันอย่างดี ในช่วงอันตราทศาของดาวที่เกี่ยวข้องแล้วนั้นครับ
การเกิดราชโยคในช่วงอันตรทศานี่ ถือเป็นช่วงจังหวะทองของชีวิตเลยสิคะเนี่ย
ใช่ครับ เป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสสำคัญเลย ควรใช้ให้เต็มที่ แต่ก็แน่นอนว่ามีโยคดีก็ต้องมีโยคที่ให้ผลในทางตรงข้าม หรือที่ท้าทายเหมือนกัน
เช่นอะไรบ้างคะ
เช่นศัตรูโยคศัตรูโยกา อันนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องศัตรู อุปสรรค คดีความการแข่งขันต่าง
อืม
ๆ มักจะเกิดเมื่อ ADL ไปสัมพันธ์กับภพที่ 6 หรือภพอริ หรือสัมพันธ์กับดาวอังคาร ซึ่งเป็นตัวแทนการต่อสู้ในทางที่ไม่ค่อยดีนัก หรือ ADL เป็นศัตรูกับ MDL ช่วงนั้นก็อาจจะต้องเผชิญหน้ากับความขัดแย้งมากขึ้นหน่อย
ค่ะ แล้วเรื่องสุขภาพล่ะคะ มีโยคเกี่ยวกับโรคภัยไหม
มีครับ เรียกว่าโรคโยก โรกะโยกา อันนี้ก็จะเกี่ยวกับสุขภาพ โรคภัยไข้เจ็บโดยตรง
ค่ะ
มักจะเกิดเมื่อ ADL ไปสัมพันธ์กับภพที่ 6 ซึ่งคือภพโรคโดยตรง หรือสัมพันธ์กับภพที่ 8 หรือภพมรณะ ซึ่งอาจหมายถึงความเจ็บป่วยเรื้อรังหรืออุบัติเหตุได้ หรือไปสัมพันธ์กับดาวที่ให้โทษด้านสุขภาพ อย่างดาวเสาร์ในทางที่เสีย หรือตัว ADL เองอ่อนกำลังมากๆ ก็อาจจะมีปัญหาเจ็บป่วยในช่วงนั้นได้ครับ
ฟังดูแล้วการที่ดาวไปสัมพันธ์กับภพ6หรือ 8 นี่น่ากังวลเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะภพ8ที่เรียกว่าภพมรณะนี่ชื่อก็น่ากลัวแล้ว แล้วมีโยคที่เกี่ยวกับความเป็นความตายตรงๆเลยไหมคะ ที่คนมักจะกลัวกันมาก
คำถามนี้ดีครับ มีโยคที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงครับ เรียกว่ามารกะโยค
ๆ มารกะโยค
ครับคำว่ามารกะเนี่ยแปลตรงๆก็คือผู้สังหาร หรือสิ่งที่นำไปสู่จุดจบ ซึ่งในทางโหราศาสตร์นะครับ เขาจะถือว่าภพที่ 2 และภพที่ 7 เป็นภพมารกะ
ภพ2กับภพ7ล่ะคะ
ใช่ครับ รวมถึงเจ้าเรือนของภพทั้งสองนี้ด้วย ก็ถือเป็นดาวมารกะ
ค่ะ
หรือภพ7เนี่ย แล้วดาวดวงนั้นดันอ่อนกำลังมากๆด้วย หรือเป็นศัตรูตัวร้ายกับ MDL เลย หรือไปสัมพันธ์กับภพทุสถาน 6 8 12 อื่น ๆ หรือดาวบาปเคราะห์ร้ายๆ ในทางที่เสียมากๆ เนี่ย ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับ
ระวังเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็อาจจะเป็นเรื่องสุขภาพที่ทรุดหนัก อุบัติเหตุ หรือเหตุการณ์ร้ายแรงที่อาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ครับ
โห ฟังดูน่ากลัวจังค่ะ การตีความเรื่องมารกโยคนี่คงต้องระวังมาก ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ อันนี้สำคัญมาก ต้องเน้นย้ำเลยนะครับว่าการเกิดมารกโยคในช่วงอันตราทศชาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะต้องเสียชีวิตเสมอไปนะครับ อันนี้สำคัญมาก
อ๋อ ค่ะค่ะ ไม่ได้แปลว่าตายเสมอไป
ครับ มันเป็นแค่สัญญาณเตือนว่าช่วงนั้นอาจจะมีความเสี่ยงสูงหน่อยนะ ทั้งเรื่องสุขภาพ เรื่องอุบัติเหตุ หรือเหตุการณ์ร้ายแรงต่างๆ การจะเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงแค่ไหน หรือจะถึงแก่ชีวิตหรือไม่เนี่ย มันต้องพิจารณาปัจจัยอื่น ๆ ประกอบอีกเยอะมากๆเลยครับ
เช่นอะไรบ้างคะ
เช่น ความแข็งแรงโดยรวมของดวงชะตาทั้งหมด อายุไขตามหลักโหราศาสตร์ที่คำนวณไว้ อายุดยะ มีดาวคุ้มครองอื่น ๆ ช่วยไหม แล้วดาวจรณเวลานั้นเป็นอย่างไรบ้าง คือต้องดูองค์รวมครับ การตีความต้องรอบคอบมาก ๆ ไม่ควรไปสร้างความตื่นตระหนกเกินเหตุครับ
ขอบคุณที่ช่วยอธิบายและให้ข้อควรระวังนะคะ โล่งใจไปหน่อยค่ะพอได้ฟังตัวอย่างโยคต่างๆ แล้วก็เงื่อนไขการเกิดทำให้เข้าใจแล้วค่ะว่า การวิเคราะห์อันตรทศาตามหลักในบทที่ 20 เนี่ย มันคือการเอาปัจจัยหลาย ๆ อย่าง ทั้งความแรงดาว ความสัมพันธ์ดาว ตำแหน่งในภพ แล้วก็ดาวจร มาผสมรวมกันเพื่อดูรายละเอียดเหตุการณ์ในช่วงนั้น ๆ
ถูกต้องครับ สังเคราะห์รวมกัน
แล้วทั้งหมดนี้ถ้าจะสรุปเป็นใจความสำคัญเลยสำหรับคนที่ศึกษาโหราศาสตร์ มันหมายความว่ายังไงคะ การเข้าใจเรื่องอันตรทศาเนี่ย
หมายความว่า การมองแค่ภาพใหญ่จากมหาทศาอย่างเดียวเนี่ยมันยังไม่พอครับ ไม่พอที่จะให้คำพยากรณ์ที่รายละเอียดและแม่นยำได้
ค่ะ
มือสำคัญเลย ที่ช่วยให้นักโหราศาสตร์ สามารถซูมอินเข้าไปดูรายละเอียดในแต่ละช่วงของชีวิตได้ชัดเจนขึ้น
Zoom in.
ใช่ครับ คือสามารถชี้เฉพาะช่วงเวลาที่จะเกิดเหตุการณ์สำคัญสำคัญได้ ทั้งเรื่องดีเรื่องร้ายได้ใกล้เคียงมากขึ้น ซึ่งแน่นอนว่ามันจะนำไปสู่การให้คำแนะนำ การวางแผนชีวิต หรือการเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเยอะเลยครับ มันคือหัวใจสำคัญของการพยากรณ์เชิงเวลา หรือ timing of events ในโหราศาสตร์ภารตะเลยก็ว่าได้ครับ
เป็นการเพิ่มมิติของเวลา แล้วก็ความละเอียดลงไปในคำพยากรณ์ได้อย่างน่าทึ่งจริง ๆ นะคะทำให้เห็นเลยว่าโหราศาสตร์ภารตะนี่เขามีความลึกซึ้งในการวิเคราะห์ช่วงเวลาต่างๆ ของชีวิตมากจริง
ถูกต้องครับ และหลักการเหล่านี้จริง ๆ แล้วมันก็เปิดประเด็นให้เราไปขบคิดต่อยอดได้อีกนะครับ
ๆ อย่างเช่นอะไรคะ
อย่างเช่นว่า เอะนอกจากที่เราพิจารณาความสัมพันธ์พื้นฐานระหว่าง MDL กับ ADL ตำแหน่งความแข็งแรงหรือดาวจรที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย มันยังมีปัจจัยเชิงลึกอื่น ๆ อีกไหม ที่อาจจะส่งผลต่อการตีความผลของอันตรทศาให้มันยิ่งคมชัด ยิ่งแม่นยำขึ้นไปอีกได้
อืม น่าคิดค่ะ
เช่น อิทธิพลจากดวงนวาง นาวามซ่า หรือดวงย่อยอื่น ๆ หรือระบบการให้คะแนนความแข็งแรงของภพและดาวอย่างละเอียด เช่น ระบบอัชตกาวาคาเนี่ย มันจะเข้ามาช่วยเสริมหรือปรับเปลี่ยนการตีความผลของอันตรทศาสตร์เหล่านี้ได้อย่างไรบ้าง อันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับสำหรับผู้ที่อยากจะศึกษาให้ลึกซึ้งยิ่งยิ่งขึ้นไป
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่กระตุ้นความอยากรู้ได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ ชวนให้ต้องไปค้นคว้าต่อจริง ๆ เลยค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์มงกุฎโหรดวงขุมทรัพย์อีกครั้งนะคะ ที่ได้สร้างสรรค์เนื้อหาความรู้อันทรงคุณค่ามากๆเกี่ยวกับ phaldeepika บทที่ 20 นี้ทำให้เราได้เรียนรู้และนำมาแบ่งปันกันในวันนี้ค่ะ
ครับผมด้วยความยินดีครับ
และสำหรับท่านผู้ฟังนะคะที่ชื่นชอบและสนใจเนื้อหาสาระความรู้ดีๆ ในด้านโหราศาสตร์ภารตะแบบนี้ ก็สามารถติดตามผลงานเนื้อหาอื่นๆ ของท่านอาจารย์มงกุฎโหรดวงขุมทรัพย์ได้ในทุกช่องทางเลยนะคะ ทั้งบทความคลิปวิดีโอต่างๆ อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ
ครับติดตามกันได้ครับ
และถ้าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม หรือติดต่อท่านอาจารย์ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ www.mongkut.com นะคะ
ครับผม
สำหรับการเจาะลึกความรู้ในวันนี้ พวกเราคงต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ ขอบคุณท่านผู้ฟังสำหรับการติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ